นอนกรนหลายปีกว่าจะรู้ การรักษาอาการนอนกรนนั้นง่ายมาก
ลองดูสิ นอนกรนสิบ ปี ทางเดินหายใจเป็นอย่างไร ดูว่าแคบแค่ไหน ลมที่ถูกบล็อกไม่สามารถไหลได้งอทำให้เกิดการกรน เสียงฟีอย่างยิ่งดัง ยิ่งอุดตันรุนแรง ต้องให้ความสนใจ รอไม่ได้แล้ว ฉันจะบอกวิธีให้คุณตอนนี้ นี่ไง ขวดเล็กสีขาว หล่อลื่นเยื่อเมือกของคอหอย รักษาอาการนอนกรน คุณกรนเหมือนฟ้าร้อง ส่งผลกระทบต่อครอบครัว ยังคงหายใจไม่ออกและตื่น คุณภาพการนอนหลับไม่ดี ฉีดเข้าจมูกก่อนนอน รักษาอาการนอนกรนที่บ้าน ไม่ต้องเสียเงิน ใช้งานง่ายไหม คุณสามารถลองด้วยตัวเอง หากคุณกรนขณะนอนหลับ หยุดหายใจกระทันหัน อากาศไม่เพียงพอ หลังจากช่วงเวลาหนึ่ง หายใจไม่ออกอีกครั้ง ภายใต้สถานการณ์ดังกล่าว ในช่วงเวลาที่คุณไม่ได้หอบจริง ๆ ร่างกายของคุณจะไม่มีออกซิเจน การนอนกรนไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย ถ้าคุณกรนแบบนี้ ลองสิ่งนี้ สนอขวดเล็กสีขาว ปรับโพรงจมูกก่อนนอน หนึ่ง สเปรย์ยือ รักษาปัญหาการนอนกรนต่างๆ คลิกด้านล่าง ตรวจสอบรายละเอียด